สวยครบ ออปชั่นเต็ม ราคาประหยัดจบที่คันนี้เลย All New Mazda 3 รุ่น 2.0 S Sport ปี 2020 เลย สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับผมเช่นเคยนะครับ นัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ รีวิวเป็นรถคันนี้เลยนะครับ All New Mazda 3 นะครับ รุ่น 2.0 S Sport ปี 2020 นะครับ คันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 39,000 กิโลเมตรนะครับ รับประกันศูนย์ถึงปี 2025 เลยนะครับ คันนี้รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ แถมมีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับ จากบริษัทตรวจสภาพวันทูคาเลยนะครับสำหรับราคารถรุ่นนี้นะครับ รถใหม่ป้ายแดงออกห้างมาถึง 1,069,000 บาทนะครับ กับราคาพิเศษของวันนี้นะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชั่นของเจ้า Mazda 3 นะครับ คันนี้ว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับโปรโมชั่นนะครับของคันนี้นะครับ ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับ ผ่อนได้สูงสุดถึง 84 เดือนนะครับ ออกง่ายนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันกันเลยนะครับ ว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ และรถสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมออปชันของเจ้า All New Mazda 3 รุ่น 2.0 S Sport คันนี้นะครับ ว่ามีออปชันอะไรบ้างนะครับ และรถสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านกันชนหน้านะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ลิ้นกันชนหน้านะครับ ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ด้านล่างเลยนะครับ กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมล่าสุดนะครับ ที่ขายกันอยู่นะโชว์รูมปัจจุบันนี้นะครับ ระบบไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ล้อแม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับ ระบบเบรก ABS ดิสเบรก 4 ล้อนะครับ รุ่นนี้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ ส่วนกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบอัตโนมัตินะครับ มือเปิดนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ทั้ง 4 ด้านนะครับ ประตูคู่หน้านะครับ จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ขณะปลดล็อกนะครับ ลูกค้านะครับ สอดมือลงตรงมือจับประตูนะครับ ประตูก็จะปลดล็อกนะครับ รุ่นนี้ ด้านล่างนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยนะครับ ลิ้นบันไดข้างนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ สีดำเลยนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ระบบไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ ด้านฝาท้ายนะครับ ก็จะมีโลโก้นะครับ Mazda 3 นะครับ พร้อม Skyactiv G นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้รองรับ E85 ได้นะครับ ส่วนกันชนนะครับมาพร้อมกล้องนะครับและ เซ็นเซอร์กะระยะนะครับ4ตำแหน่งเลยนะครับขณะถอยนะครับ ด้านลิ้นกันชนด้านล่างนะครับด้านหลังนะครับเป็นสีดำนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์หลังสีดำนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3แบบ LED นะครับ ราคาไม่แพงนะครับคันนี้สวยครบออปชั่นเต็มจบที่คันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมออปชันด้านในต่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับด้านภายในนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับภายในออกโทนสีดำนะครับเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ด้านผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็จะมีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับ ภายในดีไซน์สปอร์ตนะครับ All New Mazda 3 นะครับ ส่วนเบาะคนขับนะครับปรับด้วยไฟฟ้านะครับรุ่นนี้นะครับรองท็อป 2.0S นะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ และ cruise control นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 39,083 กิโลเมตรนะครับแถมรับประกันศูนย์ถึงปี 2025 นะครับไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ ภายในออกโทนสีดำนะครับหารุ่นนี้อยู่ต้องไม่พลาดนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับ สวิตช์ควบคุมเครื่องเล่นหน้าจอนะครับลูกค้าสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ รุ่น 2.0S นะครับจะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับพร้อมปุ่มกด Start Engine นะครับอันนี้กุญแจรีโมทนะครับ ปุ่ม Start อยู่ตรงนี้นะครับ ระบบแอร์แบบ Air Auto นะครับ ด้านเครื่องเล่นนะครับวิทยุ CD MP3 AUX USB นะครับรุ่นนี้นะครับรองรับ Apple CarPlay เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะถอยนะครับก็จะมีกล้องนะครับโชว์ตรงหน้าจอนะครับ มองเห็นอย่างชัดเจนนะครับ หรูหรานะครับคันนี้นะครับสวยจริงๆนะครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับ 2.0S นะครับ Mazda 3 คันนี้นะครับระบบถุงลมนิรภัยนะครับมีทั้งหมด5ใบนะครับ ข้างหน้า3ใบนะครับด้านข้างอีก2ใบนะครับ สนใจคันนี้นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ Mazda 3 คันนี้นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับที่นี่เราเปิดบริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับสำหรับ EP นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับและติดตามนัดได้ใน EP หน้าว่านัดจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ